สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆ <laughs> เตือนเพื่อนๆไว้ นะอันนี้ผมเอามาให้ดูไม่ใช่ว่า โอ้ยเทรดแล้วมันได้ง่ายมันได้นะฮะนี่จะมาให้ดูครับ เมื่อวานถ้าใครดูคลิปผมจะเห็นว่าผมมีอยู่39ดอลลาร์นะนี่ ไม้หนึ่งโดนไป21ไม้หนึ่งโดนไป16ล้างพอร์ตนะฮะ อันนี้ผมเพิ่งเติมมาใหม่เห็นไหมนี่เพิ่งเติม balance มา22นะ หมดไปนะครับ ตีไป40ดอลลาร์นะเอา30ไปคูณก็ 1,200เนี่ยโดนไอ้หางแท่งเนี่ยไอ้หางแท่งเนี่ยไอ้หางแท่งเนี่ยแหละแท่งเดียว ตวัดปึ๊บไปเลย โดนไปเลยครับ ก็ ไม่ว่าจะเป็น indicator เป็นอะไรก็แล้วแต่นะมัน คือตอนนี้เป้าหมายเขาอะเขาคือว่าจะต้องมาตรงยอดนี้ใช่ไหม แต่ครั้นี้เห็นป่าว่าพอร์ตเรามันมีน้อยเห็นป่ะถ้า สมมติว่าเงินตอนนั้นผมมี100ดอลลาร์ผมยังไม่ล้างพอร์ต ผมก็ยังไม่ล้างผมก็จะรอมันลากขึ้นมาถึงตรงนี้ซึ่งระยะห่างจากตรงเนี้ย เดี๋ยวนะ อีกประมาณ 2,000 เดี๋ยวนะ ประมาณ 2,200 ก็คือ22ถ้าใช้อัตรานี้ก็คือ22ดอลลาร์ จากตรงนั้น40โดยอีก22ก็เป็น60กว่าดอลลาร์60กว่าดอลลาร์ตีเป็น70นะ 2,100 ถ้าเอา30ไปคูณก็ 2,100 ถ้ามันล่างมาถึงตรงนี้นะแล้วมันลง โอกาสเราก็มีจริงๆตอนแรกผมตั้งตรงนี้ไว้ไม้หนึ่งนะแต่ผมลบออกไปหมดแล้ว ผมลบออกไปหมดแล้ว แล้วเดี๋ยวเริ่มใหม่แล้วตอนนี้ผมได้ indicator ตัวใหม่มานะไอ้จุดๆเห็นไหมจุดเหลืองจุดเขียวเนี่ย น้องมันให้มานะแล้วมันก็อันนี้แต่ผมยังไม่ชำนาญการใช้มันนะ เดี๋ยวต้องว่ากันใหม่ ก็เติมเงินเข้ามาใหม่เพื่อสู้อ่ะ นะฮะ แต่ผมถึงบอกว่าเพื่อนๆหัดใหม่อย่าพึ่งนะครับ ให้เล่นบัญชีเซนไปก่อนฝึกไปก่อน แต่ถ้ารับคือเงินใครเงินมันน่ะเงินคุณถ้าคุณเสียคุณก็เดือดร้อนอ่ะผมเนี่ยโดน 1,200 ก็หน้ามืดเหมือนกันนะวิ่งงาน 2-3 วันนะกว่าจะได้นะ แต่โชคดีว่าผมมีเงิน standby ไว้ไงนี่อีกพอร์ตหนึ่งผมก็ยังมี58เท่าเดิมเพราะผมไม่ได้เข้าออเดอร์อะไรใช่ไหม ไอ้พอร์ต58เนี่ยผมจะไม่ค่อยเข้าออเดอร์ถ้าไม่นั่นจริงๆผมจะไม่ค่อยเข้าแล้วก็จะเอาพอร์ต อื่นเติมเข้ามาเพราะว่าตรงเนี้ยผมต้องการปั้นให้มันเป็น 1,000 ดอลนะ ส่วนพอร์ตนี้ผมก็มีอยู่เท่านี้เห็นไหม5ดอลลาร์5ดอลลาร์5ดอลลาร์30คูณก็150บาท คืออยู่ที่โบกบางโบกเขาก็ไม่ได้นะเติมขั้นต่ำ200เติมขั้นต่ำ300เติมขั้นต่ำ500แล้วแต่โบกเนี่ย ผมไม่แน่ใจคือไม่ได้เติมเงินมานานแล้วอะ ผมก็ตอแตะตอแตะของผมอย่างเงี้ยคือพยายามเอาเงินน้อยไปแลกเงินเยอะครับอย่าเอาเงินเยอะมาแลกเงินน้อยนะฮะ พยายามไอ้นี่เนาะ อันนี้ว่าการที่มาเปิดให้ดูเนี่ยเพราะว่า คือผมไม่เป็นคนที่ไม่ชอบแบบว่าเฮ้ยได้เอามาให้ดูแต่ตอนได้แต่ตอนเสียเอ้ยนี่โดนนะเล่นจริงเจ็บจริงนะเสียนะ แล้วมันเป็นเงินดอล นะฮะเป็นเงินดอลลาร์ซึ่ง1ดอลลาร์มันเท่ากับประมาณ30บาท แต่ตอนนี้รู้สึกจะ29บาทกว่ามั้ง แล้วก็เนี่ย แต่ผมตีกลมๆมามันจะได้คิดง่ายๆเพราะเสียขี้เกียจคิดมัน นะ นี่ขึ้นไป31 32ผมคิด30นี่แหละ มันคิดง่าย เนี่ยขณะว่ามันเป็น divergence แต่มันไม่ยอมลง ไม่มีใครไปบังคับได้นะฮะไม่มีใครไปบังคับได้ นะฮะคราวนี้ว่าคุณเรียนรู้เรื่องอะไรไอ้เส้น3เส้นนี้เขาเรียกว่า EMA เส้น50เส้น100เส้น200เห็นป่ะมันเห็นป่ะมันไต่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 แต่มันจะอยู่เหนือเส้นพวกนี้ตลอดเห็นป่ะไต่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  เขาก็มีเทคนิคการดูการเข้าอะไรต่างๆนะไอ้นี่ RSI คือไอ้พวกศัพท์คำพวกนี้ RSI มันมีชื่อเต็มนะนี่มันเป็นชื่อย่อนะชื่อย่อ MACD นี่เหมือนกันนะฮะคือแล้วแต่ว่าเราจะไปเรียนรู้เรื่องไหนนะครับเพื่อนๆจะไปเรียนรู้เรื่องไหน แล้วเพื่อนๆเข้าใจแค่ไหนนะ แล้วทุก channel เขาก็จะบอกว่าไม่มี indicator หรือเครื่องไม้เครื่องมืออะไร 100% นะฮะความผิดพลาดมันเกิดขึ้นได้เราก็ต้องยอมรับมันได้อย่างเงี้ยเอ้ยมันเกิด divergence อะแต่มันยังขึ้นต่อ ทั้งที่จริงมันควรจะลง แล้วมันตวัดหางขึ้นมาเนี่ย เนี่ย สอยซะแบบเห็นไหม ถ้ามาที่15นาทีจะเห็นเป็น2แท่งแท่งเนี้ย คือแท่งชิบหายผมเลย <laughs> เอามาให้ดู ว่าเอ้ยดูคนอย่างนี้นะ เพราะฉะนั้นเล่นจริงเจ็บจริงนะครับถามว่าโอ้แล้วเราก็ต้องมานั่ง ต่อแตะต่อแตะไปใหม่อ่ะ ก็เสียเวลาเสียโอกาส นะฮะอย่าใจร้อนอย่าอะไรนะจริงๆถ้าผมตั้งเขาเรียกว่าตั้ง stop loss ไว้นะมันก็จะไม่หมดหรอก แต่ผมมองตอนนั้นผมมองว่าเฮ้ยมันเป็น time frame ผมดู4ชั่วโมงอ่ะ4ชั่วโมงแล้วมันเกิดแล้วอ่ะ นะ ผมก็มองว่าเฮ้ยเอาละ คือ นี่ขนาดเข้า 0.01 ปกตินะ ถ้าจะเอาแบบว่าเห็นน้ำเห็นเนื้อได้เงินใช้มันต้องเข้า 0.05 นะ มันอยู่ที่คู่เงินด้วยนะฮะ คือพูดง่ายสินทรัพย์แพงมันก็จะเข้าแพงเดี๋ยวผมจะให้ดูบิตคอย ลงเหลือต่ำกว่า 50,000 เห็นไหมมันขึ้นไปตั้ง 56,000 57,000 เห็นไหมนี่มันลงเจอแค่2แท่งเนี้ยแท่งวันนะ ปรึบเห็นไหม มันหายไปเนี่ย นะฮะแล้วมันจะขึ้นอีกหรือมันจะลง คือจะทำเป็นขั้นบันไดลงหรือจะขึ้นอีก มันก็ต้องอยู่ว่าเพื่อนๆไปเรียนรู้ แนวไหน นะเทคนิคไหนที่จะเอามาเทรดนะ มันเหมือนคนเนี่ยชอบกินเปรี้ยวชอบกินเค็มชอบกินหวาน เครื่องไม้เครื่องมือพวกนี้ก็เหมือนรสชาตินะ ใครดูยังไงแล้วชำนาญแบบไหนอ่ะ มันสามารถทำเงินได้ตลอดครับแต่ก็เสียเงินได้เหมือนกันเครื่องมือมันก็ผิดพลาดได้ ผมก็เลยอยากเอามาให้ดูให้เห็นนะให้เห็น เหมือนอย่างเงี้ยถ้าจะมองว่าเกิด divergence ได้ไหมเนี่ย เพื่อนๆดู เห็นไหม ดูยอดนี้เลยยอดเนี่ยก็คือโลตรงนี้ใช่ไหม โลแถวนี้ใช่ไหม กับโลแถวนี้เห็นไหม มันขัดแย้งกันอย่างเงี้ย แล้วมันก็พลุบลงเนี่ยอย่างเงี้ย คราวนี้อยู่ที่คนมองหรืออยู่ที่ความเข้าใจของ เพื่อนๆอ๋อแล้วอีกอย่างนะฮะเตือนเพื่อน เราหัดใหม่นะเวลาไปดู channel ไหนนะเขาเอาเมาส์ไปคลิกตรงไหนตรงไหนเครื่องไม้เครื่องมืออะไรเงี้ยพยายามสังเกตผมแรกๆผมก็จำไม่ได้หรอกครับ เราเมื่อเราใหม่นะ มาดูเรื่อยๆดูเรื่อยๆมันเริ่มจำได้ RSI EMA MACD Stochastic อะไรพวกนี้นะ มันค่อยๆจำได้เองครับ ผมภาษาอังกฤษนี่ผมไม่ได้เลยนะฮะ แต่ว่า เราก็นะค่อยๆจำไปทีละนิดทีละนิดทีละนิดเดี๋ยวมันก็ได้เองนะ มันก็จำได้2 ปีอ่ะเพื่อนๆคิดดูนะฮะ มันไม่ใช่ว่าดูกันแค่2 ชั่วโมง3 ชั่วโมง20 ชั่วโมงแล้วมันจะจำได้ทุกอย่างมันไม่ใช่นะ แต่พื้นฐานง่ายๆก็คือแท่งเทียน อยากให้เพื่อนๆไปศึกษานะฮะเอาเวลาว่างอ่ะแทนที่จะไปดูนิยายดูอะไรมันไม่มีอะไรนิยายก็ คือหนังอ่ะนิยายก็คือหนังประเภทหนึ่งนะ หนังก็มีอะไรรักโรแมนติกดราม่าบู๊ มันก็วนอยู่แค่นี้แค่เปลี่ยนตัวแสดงเปลี่ยนเทคนิคการถ่ายทำเนี่ยมันเสียเวลา แต่ว่าผมดูไหมผมก็ดูเวลาเครียดๆหรือเพลง หรืออะไรที่มันไม่มีประโยชน์หรือข่าวนะตอนนี้อะไร ตำรวจไปแต่งงาน มีเมียแล้วไปแต่งงาน ถามว่าเหตุการณ์อย่างเงี้ยในบ้านเมืองเรามันก็มีอยู่นะมีผัว เมียหลวงเมียน้อย คบซ้อนทั้งชายทั้งหญิง ลักขโมยเสพยา มันก็วนอยู่แค่เนี่ยค้ายา การพนันบ่อนมันวนอยู่แค่นี้แต่ถามว่ามันแค่เปลี่ยนตัวละครเปลี่ยนสถานที่ แต่เราเอาเวลา มาศึกษาเพื่อจะหาเงิน นั่นคือสิ่งที่ผมพยายามบอกเพื่อนๆนะ ศึกษาทางที่มันจะเป็นไปได้ที่เราจะหาเงิน แต่ถามว่า มันได้มาง่ายไหมไม่ต้องอะไรเพื่อนจะไปขายอาหารสมมติเพื่อนจะไปขายก๋วยเตี๋ยวราดหน้า เพื่อนก็ต้องไปหัดเรียนวิธีทำก๋วยเตี๋ยวราดหน้ามันยังไงมีสูตรไหน จะขายอาหารตามสั่งทำเป็นกี่อย่างแล้วเราจะปรับปรุงยังไงให้ร้านเรามันเท่ากับเขาอะไรอย่างเงี้ย มันตอบมันต้องไปเรียนรู้และศึกษาเอาทุกอย่างนะมันไม่มีอะไรมาเนี่ยอ้าวแล้วฮิตชงกาแฟขายกัน เพื่อนก็ต้องไปชงมันก็มีสูตรนะมีเครื่องชงกาแฟยี่ห้อไหนดีใช้ท่าทนราคาเท่าไหร่ นะ ก็ตอนเนี้ยผมถามยูกับถามกูหมดเลย นี่ช่องผม นะ เครื่องชงกาแฟ เนี่ย ราคาถูก เราเน้นถูกไว้ก่อนอ้าวเฮ้ยเป็นภาษาอังกฤษกูไม่ได้ดู <laughs> เครื่องชงกาแฟ อ้าว ศึกเฮ้ยศึกขึ้นให้ด้วยเว้ย <laughs> ขนาดพิมพ์ผิดเป็นภาษาอังกฤษนะช่างมันนี่ลบไปก่อน เนี่ย พี่แค่260 บาทเว้ยมันไม่ใช่ละ เครื่องชงกาแฟสุดน่ารักอะไรเราก็ดูนะ แล้ว เราดูอย่างเงี้ย ใช่ปะ เอาแค่นี้นะเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์นะ เนี่ยเห็นป่ะกาแฟร้อนทุกเมนูเอสเปรสโซ่ครับอเมริกาโน่คาปูชิโน่ลาเต้มอคค่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาก็จะมีสอนใช่ไหม แต่ง ให้หน้ามันสวยๆเหมือนแต่งหน้าขนมเค้กอะไรเนี่ยอันนี้ก็อยู่ที่เทคนิคที่จะไปเรียนรู้ใช่ป่ะ คือทุกอย่างครับมันต้องเกิดจากการเรียนรู้ใช่ไหม ทำอะไร ขนม ขาย ดี เพิ่มคำไปหน่อยยอดฮิตก็ได้ ขนมเปี๊ยะ10ไอเดียขนมไอเดียดีใช่ไหม เนี่ย เราก็ไปดูว่าอะไรที่ คือผมก็ไม่รู้ว่าเพื่อนๆมีศักยภาพทางไหนบ้างแต่นี่คือสิ่งหนึ่งที่ผมพยายามเอามาบอก เอามาแนะ เพราะชั่วโมงเนี้ยอย่างที่บอกครับ นะ ทำยังไงแล้วจริงๆยุคนี้นะเขาก็แนะนำเรื่องออนไลน์มาออนไลน์แล้วก็เราก็เอ้ย มีอะไรบ้าง นะมี Grab Panda Lalamove LINE MAN อะไรอีกอะ แล้วแต่เพื่อนๆนะ น้องคนหนึ่งมันวิ่งกับผมตอนนี้มันกลับบ้านมันนะแถวนั้นก็มีแอปพาข้าว <laughs> ใช่ป่ะ แล้วก็ดูนะว่ามันเข้าแล้วมันเสียกี่เปอร์เซ็นต์ค่าที่คุณทำอยู่กับบ้านเดี๋ยวนี้ก็มีเยอะนะผมวิ่งงานไปเจอนะลูกค้าอยู่กับบ้านนี่แหละอยู่บ้านอยู่คอนโดก็ทำนะเราก็ไปนั่งรอ นั่นแหละ ประมาณนั้น นั่นแหละครับคืนนี้ผมว่าเอามาให้ดูแต่ว่า อันเนี้ยมันเป็น อันนี้ก็เป็นอีกทางหนึ่งนะแต่ผมอยากให้เพื่อนๆศึกษาก่อนอย่าเพิ่งเติมเงินเยอะ เอา อย่างผมอะตอนหัดแรกๆนะผมก็ทีละเนี่ย300 500ไม่มีก็หยุดก่อน แต่ก็นั่งดู YouTube นั่งดูไปนั่งดูไป พอมีก็เติมที300 500แล้วก็ค่อยหัดค่อยๆหัดเนี่ยแบบจังหวะพอได้เงินก้อนมาก็เติมทีหนึ่ง100 ดอล200 ดอลคือ 3,000 6,000 อะไรเงี้ยถ้าจังหวะโชคดีมีตังเข้ามาเราก็ลองดูแต่ว่า มันมั่นใจอะมั่นใจโดนโดนโดนหมดไปประมาณ 30,000 บาทแต่ตอนหลังเนี่ย หลังจาก ปีกว่าๆแล้วนะก็เริ่มคืนทุนขึ้นมาแต่ก็ยังเนี่ยยังผมยังไม่ได้หักลบนะ ลืมไปเลยเหมือนกันน่ะว่า 30,000 บาทเนี่ยตอนนี้เหลือแต่ตอนที่ผมหักลบครั้งปีก่อนนู้นนะตอนครบปีแรกนะ มันเหลือ 20,000 กว่า แต่ทีแรกโดนไปอ่ะ 30,000 กว่ามัน 20,000 ไปปลายตีไป 30,000 อ่ะ ตีไป 30,000 แล้วพอปีที่2เนี่ยมันก็ได้คืนขึ้นกลับขึ้นมานะ เพราะช่วงหลังๆเนี่ยผมมีถอนเงินครั้งละ100 ดอลลาร์บ้าง50 ดอลลาร์บ้าง70 ดอลลาร์บ้างคืนกลับมา แต่มันก็ยังขาดทุนอยู่เอาง่ายๆดีกว่ายังขาดทุน นะฮะเหมือนอย่างวันเมื่อคืนเนี่ย ใช่ปะโดนไปอีก 1,040 ดอลตีไป40 ดอลนะ39ก็ตีไป40ก็ 1,200 เนี่ย แต่ผมก็หักลบคือตัวเลขเราก็จดของเราไว้ใช่ปะ แต่เราก็เท่านี้นะเราโดนไปอีกเท่านี้นะเพิ่มยอดไว้อะไรเงี้ยเราก็หักลบ ประมาณนี้นะแต่นี่ วันนี้เจตนาคือ จะเอามาให้ดูว่า เฮ้ยเล่นจริงเจ็บจริงนะอย่ารีบบูมบามนะฮะ อย่ารีบบูมบามที่จะ เฮ้ยเราไปเรียน indicator ไหนแล้วมั่นใจนะ แต่ก่อนผมก็ไม่เชื่อเหมือนเพื่อนๆอ่ะเฮ้ยไม่จริงหรอกเราเข้าใจแล้วเราเข้าใจแล้วนั่นแหละครับประสบการณ์มันยังน้อยอยู่ผมเองก็ยังน้อยอยู่นะ ผมไม่กล้าบอกเพื่อนๆหรือว่าเฮ้ยอะไรยังไงเดี๋ยวแต่ผมมีอะไรอันไหนเดี๋ยววันข้างหน้าผมเข้าใจอะไรผมก็จะมาบอกนะแต่ต้องเข้าใจในฐานอันนึงว่าผมไม่ใช่ channel ที่เขาเก่งๆกัน แต่ผมไม่อยากให้เพื่อนๆที่ผมมาทำแล้วผมมาบอกผมไม่อยากให้เพื่อนๆเสียเวลา เวลามันเป็นสิ่งมีค่าครับวันๆที่เราสูญเสียไปอ่ะแต่เราเอามาศึกษา มาเรียนรู้ไปร่วมกัน นะฮะไม่ใช่ว่าเฮ้ยมึงเก่งแค่ไหนมาสอนผมไม่ได้มาสอน ผมจำอะไรได้ผมเอามาเล่าให้ฟังนะผมไม่ได้มาสอน แล้วก็สิ่งที่ผมรู้ผมรู้แค่นี้หรือบางอย่างผมอาจจะจำมาผิดพลาดก็ได้แต่เฮ้ยมันมีไอเดียอย่างนี้นะ เพื่อนๆลองไปศึกษาดู นี่คือเอานำไอเดียมาเสนอไม่ได้มาสอนนะครับ ส่วนเพื่อนๆจะ มีเทคนิคไหนเรียนให้ได้ไวกว่าผมก็ดีครับยินดีด้วยเนาะส่วนใครหัวช้าเหมือนผมก็ช้าหน่อยแต่เราค่อยๆก้าวไปข้างหน้าทีละกระดึบกระดึบแบบหนอนนะกระดึบกระดึบ แต่ความหมายคือก้าวหน้านะครับ แต่ถ้าคุณหยุดอยู่กับที่ไม่มีทาง คุณเอาเวลาไปเสียประโยชน์กับสิ่งที่มัน ไม่มีสาระผมเห็นดราม่าในสังคมเยอะแยะนะถามว่าผมดูข่าวพวกนั้นไหมผมก็ดูนะ แต่ผมดูอย่างที่ว่าเฮ้ยเบื่อแล้วโอ้โหดูไอ้พวกนี้จนแบบแน่นหัวแล้วอะ ดูจนเบลอดูจนเก็บไปฝันแล้วผมก็จะหยุด อยู่ผมก็จะไปดูหนังฟังเพลง ดูข่าวดูละครเหมือนเพื่อนๆอ่ะแต่จะดูไม่เยอะ ดูนิดๆหน่อยๆ แล้วพอมันหายเครียดอะไรผมก็จะมาศึกษาเรื่องพวกนี้ต่อหรืออย่างที่ผมเสิร์ชไอ้พวกนี้ให้ดู อย่างที่ผมบอกประวัติดูประวัติผมเปิดประวัติให้ดูผมดู นี่เทคนิคเขาจะทำล็อก12แห่ออโตเมต ผมก็ ดูเรียนรู้เอาไว้นะ ขายที่ดินผมก็ดู แต่ขายที่ดินนี่ผมดูหนึ่งนะเป็นฝันของผมนะผมอยากมีที่นะไม่ไกลกรุงเทพนะแล้วก็ดูไว้ราคาจังหวัดนี้มันประมาณนี้จังหวัดนี้มันประมาณนี้เนี่ยตีเห็นไหมข่าวอะไรมันก็ดูไม่ใช่ไม่ดู นะแต่ผมจะไม่เน้นนะเห็นไหม นี่สมุนไพรเห็นไหมนี่เห็นไหมมาละ นี่การนับ Elliott Wave Elliott Wave Elliott Wave นี่มัน อันเนี้ยก็ดีนะแต่ผมยังไม่ค่อยเข้าใจมัน ก็ศึกษามามีเต้นตะลึงตึงๆนะ อันนี้เป็นเพลงนะเพลงก็ฟังเพลงเห็นไหมดูหนังฟังเพลงก็มีครับไม่ใช่ไม่มีนะแต่ว่าผมจะเน้นว่า เอาสิ่งที่เป็นประโยชน์กับเราก่อนเวลาเราเครียดอะไรเราก็ไปดูมันไปดู ให้มันให้คลายเครียดตรงนี้แล้วเราก็มาศึกษานะโอเคครับ10 กว่านาทีแล้วอันนี้กะไม่นานจะบอกเรื่องจริงเจ็บจริงแล้วก็ขำตัวเอง แต่ถามว่าผิดไหม มันไม่ผิดเพราะว่า ไม่ผิดทฤษฎีที่เราเรียนแต่กราฟมันไม่ได้เป็นใจใช่ไหม ก็หรือว่า อาจจะผิดก็ได้ถ้าคนที่เขาละเอียดอยู่อ๋อมันผิดตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เราก็จะได้แก้ไข จากผิดให้มันเป็นถูกนะแต่ว่าวันนี้เมื่อโดนอย่างนี้ผมก็เอามาให้ดูให้โดนนะ โดนจริงนะเจ็บจริงนะเล่นจริงเจ็บจริงโดนจริงๆไม่ใช่ว่าเฮ้ยได้ยังไงก็ได้หรือประเภทว่าคุณเอาเงินมาเดี๋ยวผมเทรดให้อย่าครับจำไว้เลยอย่าเด็ดขาดนะ โอนเงินไปมันมีจริงๆ copy trade มันมีนะฮะมันมีแต่ต้องเป็นเว็บที่อะไรแต่ผมไม่แนะนำนะคือ เอาเงินมาเดี๋ยวฉันว่ายน้ำให้ แล้วเมื่อไหร่คุณจะว่ายน้ำเป็น เอามาเดี๋ยวผมขับรถไปส่งให้แล้วเมื่อไหร่คุณจะขับรถเป็นนี่คือจุดประสงค์ที่ผมมาบอกนะฮะ ถามว่ามันยากไหมยากแน่นอนครับเพราะไม่มีอะไรได้มาง่ายๆเหมือนที่ผมยกตัวอย่างเรื่องคุณจะทำอาหารคุณจะชงกาแฟ แต่คุณต้องเริ่มจากหนึ่งก่อน นะ ต้องเรียนรู้ก่อนว่าเครื่องชงกาแฟยี่ห้อคือถูก แต่ไม่ได้ดีก็เยอะนะแพงแต่ว่าเฮ้ยใช้แล้วมีประสิทธิภาพ เราก็ต้องหาอะไรที่มันเฮ้ยมันแพงเกินไปเราไม่ไหวอะ drop ลงมาหน่อยได้ไหมประสิทธิภาพน้อยลงนิดนึงขอระยะสักปี2ปีให้หายใจได้เครื่องมีประสิทธิภาพเราก็ดูเข้าไปแล้วเดี๋ยวแต่ละ channel เขาก็จะบอกเองชงเครื่องรุ่นนี้รุ่นนี้รุ่นนี้เราก็ไปดูหาเพราะถ้าระดับ channel ที่เขาใช้เครื่องชงกาแฟแบบนี้ ใช่ไหมเขาใช้มาประจำอย่างเงี้ยเฮ้ยรุ่นนี้ก็ใช้ได้รุ่นนี้ก็ใช้ได้รุ่นนี้ก็ใช้ได้แล้วเราก็ไปเช็คราคาอันไหนต่ำสุดเราก็เอารุ่นนี้ตามช่องนี้ อะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหมฮะหรืออาหารต่างๆอะไรเงี้ย ซื้อที่ไหนถูกซื้อที่ไหน คุณภาพดี ใช่ไหมเหมือนเราไปกินอาหารเราก็อยากได้ร้านอาหารที่มันมีคุณภาพดีเหมือนกันครับเหมือนกันเนี่ยเครื่องไม้เครื่องมือตัวไหน มันดี มันใช้งานง่ายมันเหมาะกับเราเรามีเวลานั่งวันหนึ่งนั่งหน้าจอแค่ครึ่งชั่วโมง อ่ะ เราควรจะเทรดใน time frame ไหนเราควรจะศึกษาแบบไหน นะฮะอันนี้นี่คือ guideline แนวคิดนะแนวคิด ไม่ได้มาสอนนะฮะมาแนะนำว่าเฮ้ยเราเดินไปด้วยกันเพื่อนๆคือกว่าอย่างที่ผมบอกในคลิปแรกๆกว่าเราจะรอผมเก่งอีก5ปีอย่างเงี้ยผมเก่งแล้วเพื่อนๆเพิ่งมานับ1 5ปีที่สูญเสียไป เพื่อนๆบางคนอาจจะเรียนหลังผมอาจจะเก่งเร็วกว่าผมก็ได้ใครจะไปรู้มันสูญเสียโอกาสนะฮะก็เลยเอามาแนะนำกันนะฮะโอเคเดี๋ยวผมก็จะเตรียมตัวออกไปวิ่งงานแล้ว นะฮะ ก็ทุกวันนี้พยายามมาให้ได้ยอด 400-500 400-500 โหเหนื่อยจนคิดดูเนี่ยบ่ายโมงจะบ่ายสองยังไม่ได้ออกเลยเพิ่งตื่นเมื่อเที่ยงกว่า หมดกำลังใจเจอตรงนี้เข้าไปเนี่ย อะไรวะเด็กๆก็ ป๋าออกมายังเดี๋ยวนู่นบ่ายสองบ่ายสามกูค่อยออก แต่วันนี้ไปก็ตั้งยอด 300-400 พอ ขอให้ได้ยอดนี้ก็พอใจแล้วเพราะเราออกสายนะ แต่ถามว่า อยากเอามาบอกเพื่อนๆว่าเฮ้ยเจ็บจริงเจ็บจริงนะเตือนนะโอเคนะครับก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะฮะตั้งใจศึกษาตั้งใจเรียนรู้ดูมันทุก channel ครับดูมันทุก channel อย่าไปยึดติดกับ channel ใด channel หนึ่งนะแล้วเราก็ศึกษาในแต่ คือคุณเรียนเรื่องแท่งเทียนคุณก็ดูทุก channel ทุก channel แท่งเทียนคุณดูเส้น EMA คุณก็ดู EMA ทุก channel นะฮะอย่างเงี้ยนะแล้วคุณจะได้เก็บเล็กผสมน้อยในประสบการณ์ของแต่ละ channel เขานะครับ ขอให้เพื่อนทุกคนโชคดีนะครับสวัสดีครับ